สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแพทนะคะ กับช่อง pimpatty นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวอังกฤษนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ยอร์กค่ะ
Take a minute, take a minute, take a minute to calm down. But I feel like if I told you I was ready right this minute, do you think that it would turn you on? I just feel like you need to know. If I told you I was ready right this minute, would you just run off and tell someone? I just feel like you need to know. I don't wanna feel like we're wasting.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อังกฤษ
ยอก อ่ะ ไม่เตรียมเลย
เอาใหม่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่อังกฤษนะคะ เรามาเที่ยวกันที่ยอ
ยอก
ร์ก
ก็นั่งรถจากลอนดอน นั่งรถไฟจากลอนดอนสองชั่วโมง
ใช่ ก็คือคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวยอร์กในแบบของแพทกันนะคะ ลุย เราก็เดินทางมาถึงยอร์กแล้วนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ The Shambles นะคะ ที่นี่เขาบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ เจ เค Rowling นะคะ แบบสร้างตรอกไดแอกอนมา เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ
Would you just run off and tell someone? I just feel like you need to know. Right here, right now. We're running out of things to talk about.
ไปกินอะไรคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปกินร้านชื่อ Little Italy นะคะ เพราะว่าเรามากินเพราะว่าเราอยากกินอิตาเลียน แล้วก็เขาบอกว่าที่นี่รีวิวเยอะ สี่จุดเจ็ด เดี๋ยวลองไปเข้าไปข้างในกัน
I just feel like you need to know. If I told you
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน Little Italy แล้วนะคะ แต่ว่าอาหารค่อนข้างนานมากนะคะ
ใช่
นี่อาหารที่เราสั่งมา วู้น่ากินมาก อันนี้ pork belly
อืม
แล้วก็มีแซลมอน แล้วก็เดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่ง
มีราวิโอลี่ครับ
อือหือ มีประชากรของเรา เราจะลองลาวิโอลี่ก่อนนะคะ เป็นลาวิโอลี่ truffle sauce เนาะ อืม อร่อยมาก อร่อย โอเค อืม อืม และนี่ก็คือโรงแรมแรกนะคะที่เราอยู่ก็คือโรงแรมชื่อโมซี่ยอร์กนะคะ ก็คือเราประมาณ เจ็ดพัน บาทเนาะ อันนี้ก็สามารถนอนได้สี่คนเลย ดูดีนะ แบบสะอาดดีค่ะ อยู่ใจกลางเมือง แนะนำค่ะ Good morning ค่ะทุกคน เช้าวันที่สองนะคะ ที่ยอร์กนะคะ วันนี้นะคะเราก็เริ่มต้นทริปนะคะ ที่ถนนชื่อ The Shambles นะคะ เป็นถนนชื่อดังของยอร์กเลย มันจะเป็นตรอกเล็กๆนะคะ ที่เอ่อ เจ เค Rowling นะคะ ได้แรงบันดาลใจไปทำตรอกไดแอกอนนะคะ ใน Harry Potter เขาก็จะขายของ Harry Potter ต่างๆในนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็แนะนำนะคะว่าถ้าสำหรับใครอยากจะมาถ่ายรูปแล้วก็ไม่มีคนนะคะ ก็ให้มาแต่เช้าเลยตอนนี้คือเรามาตอนประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะ ก็คือไม่มีคนเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง
You say that you like it. I'm Never tell, but it took me three days to make a damn C D that sounded like you to me. There were so many throwaways. It's
โอเค เราก็ได้เดินทางมาที่ York Minster แล้วนะคะ ที่นี่นะคะเป็นโบสถ์นะคะที่สร้างขึ้นตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สามร้อยสิบสี่ นะคะ เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นโบสถ์สไตล์แองโกลแซกซอนเนาะเมื่อก่อนตอนสร้างแต่ว่าได้มีการแบบปฏิรูปต่างๆนะคะ จนแบบมาเป็นโบสถ์โกธิกนะคะ ที่ใหญ่เป็นอันดับสองนะคะ รองจากมหาวิหารโคโลนนะคะ ที่เยอรมันนะคะทุกคน แล้วก็ที่นี่นะคะก็ยังมีการจัดแสดงวัตถุโบราณนะคะ ที่มีอายุมากกว่า สองพัน ปีเลย โอเค ไม่รู้ข้างในเปิดหรือยังนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน แต่ว่าสวยมาก
Shambles Market ครับผมเป็น
เป็นเหมือน
เหมือนสำเพ็ง
ตลาดที่เขามาตั้งบูธนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็มีขายแบบสตรีทฟู้ดด้วย
ตลาดนัดตลาดนัด
เออ เป็นตลาดนัด มีแบบของที่ระลึก มีเสื้อผ้า มี มีหลายอย่างเลย มีขายเนื้อด้วยทุกคนเนี่ย ขายปลา ขายของสดนะคะ ขายผลไม้ อยู่ใกล้ๆกับตรง The Shambles ถนนที่เราไปถ่ายกันเมื่อกี้นะคะ นี่เขาบอกร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ดังเหมือนกัน เป็นร้านที่ชื่อว่า The Hole in One นะคะ เป็นแบบ คือมาเล่นตีลูกกอล์ฟกันอะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นธีมแบบแฮร์รี่พอตเตอร์นะ จริง นี่ไง ถ่ายให้ดู นี่ ข้างในก็จะเป็นธีมแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ยังไม่เปิด ก็คืออดเข้าไปนะจ๊ะ โอเค ไปที่อื่นต่อจ้ะ และเรานะคะก็ได้เดินทางมาที่ Clifford Tower นะคะ ปราสาทแห่งยอร์กนะคะ เขาบอกว่าที่นี่ถือว่าเป็นแบบ ปราสาทที่ยังสมบูรณ์ที่สุดเลย แล้วก็สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม นะคะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะ เขาก็
ก็มีน้องๆ
มีเด็กมาเต็มเลย โอเค เขาบอกว่าตอนนี้นะคะก็ได้พัฒนานะคะ เป็นจุดชมวิวในยอร์กเลยค่ะ แต่ว่าเสียค่าเข้านะคะ ประมาณ สิบปอนด์
You in that sundress. It's so scary.
โอเค เอาเป็นว่าที่ยอร์กนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก
ครับ
ก็มีประมาณนี้ จริงๆก็เดินหนึ่งวันอะ
แค่นั้นพอ
แค่นั้นเลย แบบหมดเกลี้ยงทุกอย่างนะคะ
ใช่
เมื่อกี้ก็คือเราเช็คเอาท์ประมาณ สิบเอ็ดโมงอะแล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไร เราก็มานั่งอยู่สตาร์บัคนะ
ตั้งแต่
เที่ยงจนถึงสี่โมง
เที่ยง
สี่ชั่วโมง
แล้วก็พี่เจษเบื่อมาก พี่เจษก็เดินเข้าไปวนรอบเมืองได้อีกหนึ่งรอบภายในสองชั่วโมง
สองชั่วโมง โอเค
ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
วันเดียว
ให้เต็มที่เลยสี่ชั่วโมงอะ
อืมเที่ยวยอร์คครบ
เออสำหรับที่เนี่ย
ใช่
ครั้งที่แล้วน้องว้าก็มาแค่เนี้ย
เออ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะนั่งรถนะคะ รถไฟไปที่อีดินเบอร์
เอดินเบิร์ก
อีดินบะระ
Most people in the U K pronounce it either Edinburgh or Edinburgh. Interestingly, many locals tend to abbreviate it to simply Embra.
ใช่
อะไรเอดินบะระอะ
มันชื่ออีดินบะระใช่
เหรอ
เออ อีดินบะระ
เอดินบะระ
จริงๆ
อะไรนะอินทามระ
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่โอเค
่ ก็คือเราจะนั่งรถไฟไปที่อินทาบะระนะคะ
ครับ
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลย
โอเคบาย
It's so obvious to everyone else. Kids keep staring.
และนี่นะคะก็คือโรงแรมที่อีดินบะระของเรานะคะ อันนี้ก็คือเราประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามารถพักได้สี่คนนะคะ เป็น
คือขอเตียงเสริมไหม
โรงแรมที่ชื่อว่า Y Apart Hotel by Stay City นะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าในห้องเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็มีแบบทำอาหารได้ด้วย นี่ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็คือในส่วนของห้องนอนนะคะทุกคน นี่ห้องน้ำโอเคอยู่นะสะอาด เราก็อยู่กันที่อีดินบะระนะคะ โรงแรมนี้ก็ค่อนข้างดีตรงที่มีแบบครัวเล็กๆนะคะ ให้เราสามารถแบบทำอะไรง่ายๆทานนะคะ เมื่อกี้เมื่อพี่เจษก็ต้มไข่บีบกับซอสมะเขือเทศทาน <laughs> แล้วก็ต้มมาม่าทานก่อนออกไปข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเที่ยวรอบเมืองอีดินบะระเลย ให้ครบทุกพิกัดนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ มาหน่อยไปหน่อย
You were out of my league. It was so obvious to everyone
เดินออกจากโรงแรมมานะคะ ก็จะเห็นอีดินบะระ Castle นะคะ อยู่ตรงข้างหน้าโรงแรมเลยนะคะ เดินไม่ไกลเดินออกมาแบบหนึ่งนาทีนะคะ นี่อยู่ข้างบนยอดตรงนู้น เดี๋ยวสักประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนกัน นี่และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Victoria Street นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่แบบ เอ่อคดเคี้ยวโค้งๆนะคะ ตรงไปเรื่อยๆจะเป็นโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ
Take a deep breath, slow my heart down. I can't seem to process you in that sundress. It's so scary, 'cause you are out of my league, and it's so obvious to
และข้างหลังของแพทนะคะก็คือวิหารเซนต์จายค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นวิหารที่ใหญ่โตมากๆนะคะของอีดินบะระนะคะ เราสามารถเข้าไปชมความสวยงามได้ฟรีข้างในนะคะ แต่ว่าเขาเปิดเก้าโมงครึ่งตอนนี้เรา มาค่อนข้างเช้านะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพข้างนอกไว้ก่อน และหลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปเดินถนนที่ชื่อว่า Royal Mile นะคะ เป็นถนนที่ถ้าเดินขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอวิหารนี้ทันที แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปข้างล่าง ถนนนี้นะคะเอ่อเขาบอกว่าจะมีแบบเอ่อเป็นถนนช้อปปิ้งแล้วก็เป็นถนนที่ดังในอีดินบะระนะคะ แล้วเรานะคะก็ได้เดินทางมาที่ถนน Royal และตอนนี้นะคะแพทก็อยู่ที่ถนน Royal Mile นะคะ เป็นถนน Old Town เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นถนนเส้นหลักนะคะของอีดินบะระเลย เพราะว่าเป็นถนนที่สุดทางนะคะ จะเป็นปราสาทอีดินบะระนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถนนนี้นะคะ ก็มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็เป็นถนน มันอ่านอยู่ค่ะ <laughs> ถนน Royal Mile นะคะ ถือเป็นถนนที่ King แล้วก็ Queen นะคะ ใช้มาตลอด ห้าร้อย ปีเลย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นนะคะ แล้วหลังจากนี้นะ เราก็จะไปนั่งกินกาแฟคาเฟ่แถวนี้กันค่ะ เราก็มากิน breakfast นะคะที่ร้าน
ครับผม Larder
Larder นะคะ ร้านนี้นะได้รีวิวเยอะมากๆ สี่จุดแปด เดี๋ยวเราลองมากินกันว่าอร่อยไหม
เขาเสิร์ฟมาในกล่องเล็กครับ
ปิ่นโต เปิด
นี
พี่จะสั่งอะไรคะ
่ จะสั่งวอฟเฟิลกับ roasted apple
นี่ อันนี้เป็นแบบ smoked salmon นะคะ egg royal อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู แวบ โอ้ น่ากินมาก เดี๋ยวเราลองมากินนะคะ อืม เฮ้ยร้านนี้ให้อ่ะให้ผ่านเลย เหมือนที่นี่ cake shop เขาทำเองด้วย แล้วก็ egg royal เขานะ ซอส Benedict เขาแบบ อร่อย ให้ผ่าน อืม เฮ้ย อร่อย ผ่านค่ะ เราก็เดินทางมาถึงปราสาทอีดินเบิร์กแล้วนะคะ คือทุกคนเราไม่แน่ใจว่ามันเรียกอีดินบะระหรืออีดินเบิร์กหรืออีดินเบิร์กแบบไหนถูกก็พิมพ์มาบอกหน่อยว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ ทุกคนแนะนำว่าให้ book ตั๋วก่อนนะคะ ที่นี่ไม่มีซื้อตั๋วข้างหน้าเราต้อง book ออนไลน์นะคะ เราได้รอบบ่ายโมง ซึ่งที่นี่ถ้าจะเข้านะคะ ต้องเข้าเป็นรอบ เดี๋ยวเรามาอีกทีตอนบ่ายโมงค่ะ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันก่อน เราก็มาที่ Dean Village ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปปราสาทเนาะ เพราะว่าปราสาทเราจองไว้ตอนบ่ายโมง Dean Village ตรงเนี้ยคือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรยังไง มันน่าจะเป็นหมู่บ้านที่แบบเงียบสงบมีแม่น้ำมีแบบน้ำตกเล็กๆนะคะ เราเห็นในรูปใน Instagram Spot อะค่อนข้างเยอะมากๆก็เลยแวะมาค่ะ
Amidst my restless wandering,
เดินลงมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอมุมมหาชนนะคะ ที่คนชอบถ่ายรูปกันนะคะ ก็คือมุมนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ บอกเลยว่าสำหรับใครนะคะที่มาอีดินเบิร์กนะคะ แนะนำว่าให้มาที่นี่เลย Dean Village นะคะ เป็นสถานที่ที่ควรจะแวะมานะคะทุกคนมันแบบ มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่แบบมีลำธารที่แบบสวยแล้วก็สงบมากๆ แล้วก็คือมันเป็นธรรมชาติที่แบบสามารถเยียวยาจิตใจได้แล้วคือเราค่อนข้างชอบมากๆ ก็อยากให้แวะมานะคะทุกคนที่นี่เลยค่ะ Dean Village ค่ะ เราต้องเดินขึ้นบันได ที่จะไปปราสาทกันนะคะทุกคน เจนว่าน้องจะไหวไหม
ไหว สู้
เหนื่อยมาก นี่แล้วก็ข้างๆนะคะ คนก็มาแบบนั่งกินข้าวกันด้วย น่ารักดี นี่ปราสาทอยู่นี่ โอเค ลุย ตอนนี้นะคะแพทก็เดินทางมาถึงที่ Edinburgh Castle แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในปราสาทกันนะคะทุกคน
Thousand kisses. Oh, please stay a while.
แล้วก็ที่นี่นะคะก็ต้องเสียค่าเข้าด้วย ราคาเท่าไหร่ สิบเก้าวะ สิบแปด สิบเก้านี่แหละ ใช่
Face feels like a handful of silk now. I'm in your warm embrace. Oh, I hope.
เขาบอกว่าปราสาทที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆนะคะ ของอีดินเบิร์กเลย เป็นป้อมปราการที่แบบแข็งแรง แล้วก็เขาบอกว่าที่นี่นะคะ เริ่มต้นจากการเป็นพระราชวังของคิงเดวิดที่หนึ่งก่อน แล้วก็เปลี่ยนถ่ายเป็นพระราชวังขององค์กษัตริย์ต่างๆนะคะ สุดท้ายก็เป็นป้อมปราการ แล้วก็เนี่ยดูมีแบบปืนใหญ่ด้วย
Young against the stream of time we'll run, baby.
เราจะเข้าไปในคุกกันนะคะทุกคน
Feeling moves me every single day. I'm captured by your charm, enchanted by your ways. In the magic of your eyes, I become lost in.
เขาบอกว่าอันนี้นะคะก็เป็นเป็น chamber เป็นแบบห้องของ King James ที่สี่นะคะทุกคน เราก็เดินที่ปราสาทอีดินเบิร์กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าขอเล่านิดนึงนะคะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเมื่อศตวรรษที่ สิบเจ็ด เนี่ยราชวงศ์สจวตนะคะ เขาก็ได้ย้ายปราสาทนะคะ ย้ายวังเนี่ยไปอยู่อีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่พระราชวังโฮลีรูดนะคะ อยู่ที่สุดปลายถนนของ
มันอ่านวิกิพีเดียอีกแล้ว
Royal Mile นะคะ เราก็ต้องอยากจะบอกความรู้ให้กับคนที่ดู vlog เราไง เราก็เลยต้องอ่านข้อมูลนิดนึง
ขึ้นขึ้นเว็บไซต์ด้านนี้
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวเนาะ แล้วก็คงไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าตอนเย็นๆก็เดี๋ยวจะไปจุดชมวิวค่ะ
อาทซิต
บ๊ายบาย
Hold back the sun. When the sun goes down and the world spins round, when I lay right next to you.
มื้อเย็นวันนี้นะคะ เราก็กินอาหารไทยอีกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไป road trip เราก็กลัวว่าเดี๋ยวไม่มีร้านอาหารไทยเนาะ ก็เราก็อยู่กันที่ร้านนกคิเช่นนะคะ น่าทานมาก เดี๋ยวทานกันเลย
To that perfect side of you. Together we'll
เราก็เดินทางมาถึงคาลตันฮิลแล้วนะคะ นี่เจเจทำอะไรอยู่คะ
เข็นเมียขึ้นภูเขา
<laughs> คือพัดเดินไม่ไหวอะมันเป็นเดินขึ้นเขานะคะ ที่นี่ก็เลยถ้าใครมีแฟนที่ดีๆนะคะ ก็จะต้องเข็นเรา
ถ้าใครมีแฟนที่ดี
แบบนี้นะคะ <laughs> นี่คือแฟนดีที่ดีเด่นนะคะ
Stream of time will run, baby. We'll hold back the sun.
พิกัดสุดท้ายนะคะที่เอดินเบิร์กของเรานะคะ เราก็มากันที่คาลตันฮิลนะคะทุกคนที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวนะคะ ที่เป็นเนินเขาสูงที่จะเห็นเอ่อพาโนรามาของเมืองเอดินเบิร์กเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะ ก็จะเห็นเขาตรงนั้นที่ชื่อว่า Arthur Seat อยู่ข้างหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จริงๆก็คือเราสามารถเดินไปได้ใช่ไหมคะน้องเฟิร์นเคยเดินไปยังคะ
เคยแล้วค่ะ
เป็นไงสวยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย
สวยค่ะ
เหนื่อยแล้วก็สวย
มันก็จะเป็น top of view ของที่นี่เห็นหมดเลย
ใช่ ตรงนี้ก็เห็นหมดเลยเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนค่ะ เดี๋ยว insert รูปให้ดูนะคะ
To have someone, I just feel like you need to know. I don't wanna feel like we're
ไปไหนต่อคะ
ไม่รู้
หลังจากนี้นะคะ เราก็จะกลับโรงแรมเนาะ ก่อนกลับโรงแรมเราก็จะแวะซูเปอร์ เพราะพรุ่งนี้เราจะมี road trip กัน
ใช่
ใช่ ไปค่ะ เดี๋ยว insert รูปทั้งหมดที่นี่ให้ดูนะคะ
You say that you like it, I'll never tell, but it took me three days to make a damn C D that sounded like you to me. There were so many throwaways. It's so scary, 'cause you are out of my league. It's so obvious to everyone else. Kids keep staring because they just can't believe.